กินนมเหรอลูก นะ
สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะนมแพะค่ะ ตราศิริชัยเลยนะคะ เป็นนมแพะสเตอริไลซ์นะคะ 100% ค่ะ เป็นแบบในรูปแบบของกระปุกนะคะ สามารถเปิดและให้น้องกินได้เลยแบบนี้เลยนะคะ หลังจากเปิดค่ะ ควรเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาค่ะ ไม่จำเป็นต้องช่องฟรีซนะคะ แล้วก็จะอยู่ได้ 2 วันนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่เปิดกระปุกนะคะ เราสามารถตั้งไว้ข้างนอกได้ค่ะ ในอุณหภูมิปกติค่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะคะ ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะให้น้องกินนมแพะศิริชัยตัวนี้นะคะ เราต้องเขย่ากระปุกก่อนนะคะ ก่อนที่จะเทให้น้องกินนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เราสามารถหาซื้อได้ที่ร้านเพทช็อปทั่วไปนะคะ อยู่ในแมคโครก็มีนะคะ หรือว่าตามโรงพยาบาลสัตว์ก็มีค่ะ ที่เห็นป่าปายบิ๊กซีแมคโครแล้วก็โลตัสก็จะมีบ้างนะคะ เป็นบางสาขานะคะ แต่ส่วนมากค่ะ ที่บ้านเราจะซื้อตามเพทช็อปนะคะ ราคาจะตกที่กระปุกละ 80 บาทนะคะ บางที่ก็ 75 บาทค่ะ แล้วแต่นะคะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราจะให้น้องนะคะ กินนมแพะก็คือ 1 กระปุกเต็มๆเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการเน้นให้น้องกินนมนะคะ เราถึงเลือกที่จะเอานมแพะเป็นมื้อแรกให้น้องก่อนนะคะ แล้วเราก็จะตามตรวจด้วยอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ น้องจะค่อยๆเลียกินนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นเราเคยให้น้องกินนมแพะหลังจากที่เขากินอาหารไปแล้วค่ะ เขากินน้อยมาก เราก็เลยอยากเน้นล้วนๆเลย ก็เลยเลือกที่จะให้น้องกินนมแพะก่อนนะคะ แล้วค่อยให้อาหารน้องตามมาค่ะ ในส่วนของนมแพะนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นศิริชัยนะคะ เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าแคลเซียมก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เราเลือกศิริชัยเพราะว่าสะดวกสบายเปิดก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วกลิ่นหอม เหมือนรู้สึกว่าน้องจะชอบกินแทบทุกตัวเลยนะคะที่บ้านนะคะ เราเลือกที่จะบำรุงน้องด้วยนมแพะนะคะ แล้วก็อาหารเสริมที่โปรตีนสูงเนี่ย คือเราอยากให้น้องเต้าอี้นะคะ เป็นแม่หมาที่ไม่โทรมนะคะ มีน้ำนมเพียงพอสำหรับเลี้ยงเด็กๆนะคะ และน้องเองก็จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ แม่เต้าอี้เองเขาจะโดนแยกออกมานะคะ เขาต้องอยู่ในมุมส่วนตัวของเขานะคะ ทางบ้านเราเราจัดห้องให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องต้องเลี้ยงเด็กๆนะคะ คือต้องให้นมลูกค่ะ เขาต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ เราเลยจัดมุมห้องให้น้องนะคะ คุณแม่เลือกเอาเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ห้องน้ำนี้ไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าจะใช้งานไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมีความชื้นค่ะ ให้เป็นห้องของน้องนะคะสำหรับน้องเอาไว้ดูแลเด็กๆนะคะ ส่วนตัวเลยค่ะ มีทั้งห้องน้ำที่นอนแล้วก็อาหารแล้วก็น้ำวางให้น้องนะคะ 24 ชั่วโมงค่ะ พร้อมพัดลมเปิดให้น้องนะคะ แยกสัดส่วนให้ชัดเจนค่ะ ที่แม่เต้าอี้นั่งจะมีพัดลมเป่า แต่น้องจะอยู่ในมุมด้านอับข้างในนิดนึงค่ะ โดนลมมากไม่ได้นะคะ การใช้ห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้องค่ะ แจ้งเลยว่าสะดวกมากๆเลยนะคะ ในการใช้น้ำค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องให้น้องนะคะ เราจะทำความสะอาดห้องให้น้องนะคะ เราต้องเอาน้องไปใส่กรงไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดลงเดตตอนค่ะ แล้วก็เป่าห้องให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะนำน้องเข้ามาไว้เหมือนเดิมนะคะ นี่คือเราทำแบบนี้นะคะ เป่าพัดลมให้แห้งเลยค่ะ จะเห็นนะคะว่าแม่เต้าอี้นะคะ กินนมแพะนะคะ เกือบหมดกระปุกเลยนะคะเนี่ยค่ะตามที่เราคิดเลยนะคะ เพราะว่าเราให้น้องกินนมก่อนนะคะ ในมื้อแรกค่ะ เราไม่ได้ทำแบบนี้ตลอดนะคะ เราทำเป็นบางครั้งค่ะ เฉพาะบางครั้งที่เราเน้นอยากให้น้องกินนมแพะเยอะๆนะคะ เราถึงเลือกนมแพะค่ะ เป็นมื้อแรกของน้องค่ะ แล้วเราค่อยตามด้วยอาหารหลักของน้องนะคะ จะเห็นนะคะว่าแม่เต้าอี้นะคะ กินนมแพะนะคะ เกือบหมดกระปุกเลยนะคะเนี่ยค่ะตามที่เราคิดเลยนะคะ เพราะว่าเราให้น้องกินนมก่อนนะคะ ในมื้อแรกค่ะ เราไม่ได้ทำแบบนี้ตลอดนะคะ เราทำเป็นบางครั้งค่ะ เฉพาะบางครั้งที่เราเน้นอยากให้น้องกินนมแพะเยอะๆนะคะ เราถึงเลือกนมแพะค่ะ เป็นมื้อแรกของน้องค่ะ แล้วเราค่อยตามด้วยอาหารหลักของน้องนะคะ ในการบำรุงนี้นะคะ ก็คือแม่เต้าอี้นะคะเขายังต้องให้นมลูกอยู่นะคะ เราอยากให้น้องแข็งแรงนะคะ เป็นแม่หมาที่ไม่โทรมแล้วก็มีน้ำนมเพียงพอให้กับเด็กๆได้ดูดนะคะนี่ค่ะเราถึงทำคอนเทนต์นี้ก็คือนมแพะแล้วก็อาหารเสริมให้น้องนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเห็นนะคะว่าแม่ตาอี้นะคะ กินนมแพะเกือบหมดเลยนะคะ พอน้องกินนมแพะหมดค่ะ เราถึงจะให้อาหารน้องนะคะ วันนี้นะคะเราเลือกที่จะให้อาหารนะเป็นอาหารเหลวนะคะ ตัวนี้เลยจ้ะ Hong Hong นะคะ Hong Hong ต้องแจ้งก่อนนะคะว่ามีโปรตีนสูงจากเนื้อสัตว์แท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะชอบมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมของเขาก็จะมีเนื้อไก่นมแพะ แล้วก็ไข่ในเยลลี่นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรลูกสุนัขนะคะ ที่ชอบมากๆเลยนะคะ ในนี้จะมีนมแพะด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของแคลเซียมค่ะ วิตามินค่ะมากมายเลยนะคะ มีโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะคะ ช่วยในเรื่องของเส้นขนนุ่มเงางามด้วยนะคะ แล้วก็จะมี DHA ค่ะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองและก็สายตาให้น้องค่ะ แล้วก็จะมีวิตามิน C วิตามิน E ด้วยนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ครบจบในหนึ่งเดียวเลยนะคะว่า Hong Hong ค่ะเขาทำอาหารตัวนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ สารอาหารครบค่ะ และที่สำคัญค่ะน้องกินเองค่ะ และน้องชอบนะคะ ที่บ้านเราใช้ตัวนี้ให้น้องนะคะ จะสังเกตว่าน้องกินแทบทุกตัวเลยนะคะสำหรับ Hong Hong ตัวนี้นะคะ แต่เราเองก็สลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยนะคะ อาจจะใช้ Hong Hong ค่ะ ผสมกับหัวอาหารเม็ดด้วยก็ได้นะคะ บางวันเราก็ผสมกับหัวอาหารเม็ดของ Royal Canin ค่ะ น้องก็กินดีนะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะ EP นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บ้านเฟนบูลด็อกพัทยาค่ะ EP นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย